สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานเข้า ใบตองแห้งฟันธง ประยุทธ์พร้อมตายคาเก้าอี้ แต่ไม่ได้ตายคนเดียว นายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voicetv เขียนบทความเรื่อง ตู่ไม่ตายคนเดียว มีเนื้อหาดังนี้ รัฐบาลประยุทธ์ออกอาการเหมือนรัฐบาลที่กำลังจะพัง หนึ่ง คนไล่มากมายกว้างขวาง สอง ตอบโต้ดันทุรัง ยิ่งทำให้เข้าตัว เช่น ใช้อำนาจออกข้อกำหนด ตัดเน็ต ไอ พี address สื่อและคนวิจารณ์ ใช้กำลังเกินกว่าเหตุกับม็อบ จนมีภาพปืนจ่อหัว ทีมสื่อสารของรัฐก็แกว่งปากจ้างตาย นักวิเคราะห์บางรายชี้ว่า รัฐบาลในอดีต ถ้ามาถึงจุดนี้พังทุกที ยิ่งดิ้นยิ่งพัง เช่น รัฐบาลชวน สมัยสปก สี่ศูนย์หนึ่ง รัฐบาลทักษิณ ยิ่งลักษณ์ที่ถูกม็อบไล่จนรัฐประหาร แต่ไม่ยักใช่ยุคประยุทธ์ ทฤษฎีนี้น่าจะใช้กับประยุทธ์ไม่ได้ รัฐบาลชวนพัง เพราะพรรคร่วมถอนตัว แต่ประยุทธ์มี สองร้อยห้าสิบ สวค้ำ มีเครือข่ายอำนาจหนุนหลัง ม็อบไล่มากเพียงไรก็ไม่มีตัวจบ ไม่มีรัฐประหาร เพราะประยุทธ์มาจากรัฐประหาร เจ็ด ปีประยุทธ์กับกองทัพกลายเป็นศัตรูประชาธิปไตยไปด้วยกัน ถูกไล่บี้ปฏิรูป ยุบหน่วยงาน เลิกเกณฑ์ทหาร ตัดงบ ซ้ำยังถูกมองเป็นอภิสิทธิ์ชน ทำหนังสือขอวัคซีน ทหารไม่ใช่พระเอกขี่ม้าขาวอีกต่อไป จะรัฐประหารล้มประยุทธ์ได้อย่างไรข่าวรัฐประหารจึงเป็นเฟคนิวส์ เว้นแต่รัฐประหารรักษาอำนาจ โหดศาสตร์แบบพม่า ที่บางคนคิดว่าจะเกิด สิบสี่ ตุลา สิบหก หรือพฤษภา สามสิบห้า แล้วบีบประยุทธ์ออก ก็เพ้อฝันเช่นกัน ประยุทธ์สามารถทู่สีอยู่จนโควิดจาง อาศัยคนจำนวนมากยังไม่กล้าออกมาม็อบ ฉีดวัคซีนเข็มสามให้คอฟอ ปราบคนรุ่นใหม่ ซ้ำเติมประเทศอาศัยการช่วยเหลือกันเองของประชาชน อาศัยความทุ่มเทเสียสละของแพทย์พยาบาลที่ด่ารัฐบาลอึงคนึง อาศัยการฉีดวัคซีนกระปริบกระปรอย อาศัยการปรับระบบรับมือของกระทรวงสาธารณสุขที่กว่าจะยอมใช้ชุดตรวจ เอ ที เค กว่าจะยอมรับ Home Isolation ยอมให้เบิกฟาวิพิราเวียกินที่บ้าน และอื่นๆ ก็ติดเชื้อบานตะไทยตายไม่นับ ถึงจุดหนึ่งเมื่อคนติดเชื้อเยอะๆ ที่ตายก็ตายไป ที่หายก็หายเอง หรือบางส่วนได้ฉีดวัคซีน เราจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วรัฐบาลจะชูมือ เราชนะ สถานการณ์โควิดเลวร้ายเพียงไร เศรษฐกิจพินาศแค่ไหน กกร.ชี้ ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประยุทธ์ก็อยู่ได้ แต่การอยู่ได้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายลง คนป่วยคนตายคาบ้านข้างถนน คนตกงานเป็นล้านล้าน และคงมีคนฆ่าตัวตายอีกมาก มันไม่ใช่กัดกร่อนแค่ประยุทธ์ แต่ทั้งระบบ อย่างที่ศาสตราจารย์เกษียณเตชะพีระโพสต์เตือนระบอบการเมืองซึ่งปราศจากกลไกในตัวที่จะขจัดผลัดเปลี่ยนการนำอันไร้ประสิทธิภาพย่อมทำให้ทางเดียวที่จะเปลี่ยนการนำได้คือการเปลี่ยนระบอบ ประยุทธ์ไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้เสื่อมคนเดียวแต่เป็นตัวแทนระบอบอำนาจอนุรักษ์นิยมเป็นผู้นำไร้ฝีมือบนยอดพีระมิดของรัฐราชการไร้ประสิทธิภาพที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมประชาชนเพื่อรักษาความมั่นคงของอำนาจอนุรักษ์ไม่สามารถปรับเป็นรัฐบริการได้ในภาพที่ดูเหมือนมั่นคงจึงเป็นพันธนาการประยุทธ์พร้อมตายคาเก้าอี้แต่ไม่ได้ตายคนเดียวพารัฐราชการทหารตำรวจองค์กรกฎหมายหรือกระทั่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตายไปด้วย กองเชียร์ประยุทธ์วาดภาพเสมือนวาระสุดท้ายของอุดมการณ์อนุรักษ์เปลี่ยนประยุทธ์ไม่ได้จะพังไปหมดไอ้พวกสามกีบมันคิดไกลกว่านั้นมันไม่ใช่จ้องล้มประยุทธ์คนเดียวดังนั้นต้องปกป้องประยุทธ์ชนฝาไม่ว่าล้มเหลวโควิดอย่างไรก็ไม่ยอมรับจนถึงขนาดแพร่ภาพจ้างตาย การผูกประยุทธ์ไว้อย่างนี้เป็นผลดีผลร้ายแล้วแต่จะคิดแต่ผูกติดไปหมดแล้วในฝ่ายไล่ประยุทธ์ก็มีคนโวยคาร์ม็อบหนึ่งสิงหากำลังกระแสขึ้นคนเข้าร่วมล้นหลามสามสิบจังหวัดกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์กลับมาจัดสามสิงหาเจ็ดสิงหาสิบสิงหารำลึกหนึ่งปีแผ่นดินไหวจะทำให้เสียกระบวน แต่มีคนย้อนถามม็อบแบบหนึ่งสิงหาไล่ได้หรือเปล่าคาร์ม็อบยาวจนแม่สายไปถึงเบตงก็อาจไล่ไม่ได้แม้เป็นประเด็นคู่ขนานแต่พันกันไปหมด ระบอบประยุทธ์ที่เป็นตัวแทนเครือข่ายอำนาจอนุรักษ์นิยมพาประเทศมาอยู่ในจุดตันกลางเขาวงกตไม่มีทางออกทั้งในระบบนอกระบบป่วยการพูดถึงกระบวนการตามรัฐธรรมนูญลาออกแล้วเลือกนายกตามบัญชีหรือนายกคนนอกก็ไม่จบไม่มีตัวบุคคลยุบสภาเลือกตั้งใหม่แค่จะแก้รัฐธรรมนูญระบบเลือกตั้งก็ยังแก้ไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงการตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับลงประชามติโลกสวยแม้เป็นไปตามหลักการ สังคมจะเดือดดาลมากขึ้น ปั่นป่วนมากขึ้น แต่ไม่มีจุดจบ ระบอบประยุทธ์ยังคุมอำนาจได้ แต่แก้ปัญหาไม่ได้ ปกครองไม่ได้ ไม่เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจ ทั้งวิสัยทัศน์ ฝีมือ และความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรม จนมีทั้งข่าวจริง ข่าวลือเรื่อง วี ไอ พี ได้วัคซีน คนไล่ประยุทธ์ขยายตัวกว้างขวาง แม้ไม่เป็นเอกภาพกัน ปัดโธ กระทั่งเพื่อไทย ก้าวไกล ยังขัดแย้งกัน อดีตพันธมิตร อดีตกปปส หมอพยาบาล นักวิชาการประชาธิปไตย ที ดี อาร์ ไอ คนในพรรคร่วมรัฐบาล และอื่นๆ แต่ไล่ไม่ได้ เพราะทางตัน สภาพอย่างนี้คือเคออส ไม่จบง่าย แต่จะเขย่าไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ดีหรือร้ายยังมองไม่ออก สถานการณ์อย่างนี้ คนรุ่นเก่าอาจวิตก แต่คนรุ่นใหม่พร้อมเสี่ยง และเห็นเป็นความหวัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ